สวัสดีครับอยู่กับผมหมูน้อยและท่อ channel นะครับ เจอกันอีกแล้วครับบ่อดินดาน นำหน้ามาโดยดำกรีนครับเพิ่งเห็น มาแค่นี้แหละครับแล้วก็เพิ่งออกไปก็มีเสียน้อยแล้วก็เสียนุกครับ ลั่นๆหน่อยครับขอลั่นๆหน่อยดำกรีนครับ โอ้ใส่ดิน เยอะเหมือนกันนะครับนี่ ถ้าใส่จัดปลายไปจะลั่นกว่านี้นะครับ ตามมาด้วยสายหลอนของเรา ร้อนไม่หยุดร้อนไม่เลือกวัน ร้อนทุกที่ทุกเวลา อ้าวสงสัยจะจอด ถ่ายคลิปครับ นี่ ซูมดูหน่อยครับ มา เกือบจะเสร็จแล้วครับบ่อนี้ แล้วก็นี่ครับตักตรงนี้ต่อเลยเอาตรงนี้ต่อ โอเคครับเรียบร้อย อะไรเนี่ย เห็นยังนั่นนะ สามชาแน่ลูกพี่ สามชาไหนครับ เงียบกิ๊บ อู้ ที่ใส่หลายแท้ ยังไม่เห็นมีใครมาเลยครับ เหลือนิดหน่อยครับ โอเคครับน่าจะคิวผมแล้วแหละ เดี๋ยวไปดีกว่าครับ โอเคครับเกือบจะเสร็จแล้วครับลอกชั้นบนลงมาแล้วก็ฝังตัวลงไปครับ ไมโคร เก็บเรียบเลยครับ ข้างๆแล้วก็ในบ่อครับไม่มีก้อนดินเลย เนียนกริบ ตาบอกว่าเจ้าของบ่อสวยครับเดี๋ยวจัดให้ พอได้ผล โอเคครับเรียบร้อย โอเคครับก็เริ่มทยอยกันมาแล้วครับนี่เสียทูลก็มาแล้ว เหลือเสียเต้ยครับเสียเต้ยยังไม่มาเลย เหลือใครอีกเนาะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปหน้างานเลยแล้วกันครับ ไปดูที่เทเราดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับรถบดจะมาหรือยังรถเกตจะมายังครับ ถนนเราครับ โอเคครับเปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับ มาเทจ็อบก่อนครับนี่ในหน้ากิติมศักดิ์เหมือนเดิมครับ โบกอะไรไม่รู้ครับชี้ไปนู่นชี้ไปนี่ โอ้ no แม่สาวน้อย โอ้หน้ามาเทครับตรงนี้ นายหน้านี่ไม่ไปไหนเลยครับเนี่ยเห็นขาไม่ได้เลย
จักรถเลยจะขั้นเหลืออีก7เที่ยวเด้อ
ฮะ
รถเลยจะขั้นวางเหลืออีก7เที่ยวเด้อ
อยู่นี่เจ็ดเดียว
เจ็ด
อยู่นี่
เดี๋ยวรัดปุ๋ยอยู่พุ่นสอง
คุยอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อย ไม่ได้เห็นอะไรเลยครับ เห็นแต่ขาเมื่อกี้ ขาใหญ่ โอ้ ดำกรีนก็ตามมาติดๆ ครับ นายหน้าบอกว่าเหลือเจ็ดคันครับ โอเคครับ เพื่อนๆ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ